คุณผู้ชมเรื่องนี้น่าสนใจค่ะ คือเมื่อคืนนี้มีผู้ชายคนหนึ่งเนื้อตัวเปื้อนเลือดเลยถูกยิง แล้วก็วิ่งหนีตายมาที่หน้าบ้าน เจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็ถามว่าเฮ้ย เอ็งไปโดนอะไรมา ผู้ชายคนนี้บอกพี่พี่ช่วยผมหน่อย ผมโดนไล่ยิงมาแล้วลักษณะคือ ไม่รู้ว่าใครทำร้าย แต่ว่าจริงๆอ่ะเนื้อตัวมีเลือดเพราะว่าถูกยิงที่แขนค่ะ
เจ้าตัวเองเนี่ยถูกยิงด้วยกระสุนปืนเนี่ยหนึ่งนัดเข้ามาที่ร่างกายแล้วตอนนั้นเหมือนอาการอ่อนเพลียวิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ฮะชาวบ้านเนี่ยเข้าไปช่วยแล้วตัวคนนี้ทราบชื่อคือฉัตรชัยศรีสาครสามสิบสามปีเจ้าตัวอ้างว่าถูกคนร้ายขับรถประกบไล่ยิงก็เลยจอดรถทิ้งเอาไว้แล้ววิ่งหนีตายมาขอความช่วยเหลือตำรวจเขาตอนนั้นก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกู้ภัยก็มาช่วยและพาส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเรื่องนี้คดีพลิกฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวเราน้องจ๋ามินตราลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ ทางด้านของเอาฝั่งของพลเมืองดีก่อน ซึ่งเขาก็ไม่รู้หรอกว่าผู้ชายคนนี้ที่สุดแล้ว ไม่ใช่ใช้คำว่าอะไร ไม่ใช่คนดี เอาพูดอย่างนี้ละกัน
อ่า
เพราะว่าล่าสุดตำรวจยืนยันว่าสองคนนี้เป็นแก๊งยาเสพติด ตำรวจเนี่ยมีแผนล่อซื้อแล้วก็จะจับสองคน สุดท้ายทางฝั่งของคนที่ก่อเหตุจริงๆยิงสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็เลยหนีมา เราเจอคุณสมพร คุณสมพรบอกว่าเจอเขาเมื่อคืนแล้วทางตัวคุณสมพรกับภรรยาเนี่ยนั่งกินข้าวเหนียวส้มตำอยู่หน้าห้องพักคนงาน หลังจากนั้นหมามันเห่า เขาก็เลยหันไปดู เจอกับผู้ชายที่เนื้อตัวเปื้อนเลือดแล้วบอกพี่พี่ช่วยผมด้วยผมโดนยิง ถามว่าใครยิงเขาก็ไม่รู้ หลังจากนั้นก็เลยตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามา คือตอนแรกเนี่ยเอาเขาเข้ามาในบ้าน ไม่มีตำรวจตามมานะคะ ก็เลยคิดว่าอ๋อสงสัยจะโดนอริไล่ยิงจริงๆ จนกระทั่งประสานผู้ใหญ่บ้านกับกู้ภัยปฐมพยาบาล เขาบอกผมโดนปล้น ผมโดนปล้นสุดท้ายก็เพิ่งจะมารู้วันนี้ว่าเขาเป็นพ่อค้ายาค่ะ
น้องก็เอ่อเขาเดินมาจากฝั่งนู้นนะครับแล้วก็มาแอบมองตรงเนี้ยว่าช่วยผมหน่อยครับผมโดนยิงมา ทีนี้เขาพี่ก็เลยถามว่าเออใครยิงน้องเขาก็บอกว่าไม่รู้แต่ผมโดนยิงมาครับช่วยผมหน่อยแบตโทรศัพท์ผมหมด มันก็บอกว่ายังไงก็ช่วยผมหน่อยเดี๋ยวผมเข้าไปข้างในได้ไหมบอกไม่ได้บอกว่าก็เลยบอกว่าให้น้องเดินออกไปนู่น แล้วก็เดินไปเดี๋ยวพี่จะเดินตามไป สุดท้ายก็เลยเรียกให้นั่งตรงนั้น เลือดมันเริ่มออกเยอะแล้วมันก็ขอบุหรี่พี่ก็มีมีให้พี่บอกว่าพี่ไม่ดูดบุหรี่ขอกินน้ำบอกเออรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลูกน้องเข้ามาเดี๋ยวมันซื้อน้ำให้ ก็เลยสุดท้ายมันก็ไปนั่งอยู่ตรงนู้นแต่มันยืนอยู่นี่ประมาณ สิบนาทีกระเป๋าสะพายกระเป๋าสะพายแต่จะมีใบขับขี่ แล้วก็มียาแล้วก็มีสมุด น่าจะยากินนะครับไม่ใช่ยาบ้า
ยาประจำตัว
ยาประจำตัวอ่า แล้วก็มีโทรศัพท์สองเครื่อง
วิ่งมา
ไม่น่าจะวิ่งนะพี่คิดว่ามันมันต้องเอารถหนีมาหรือยังไงพี่ก็ไม่รู้ แต่ว่าอธิษฐานแล้วโอ้โหจากนี้มายี่
นี่ค่ะ ล่าสุดนายฉัตรชัยคนเจ็บถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลนะคะ และสุดท้ายตำรวจก็ต้องอายัดตัวไว้เหมือนกัน ส่วนรถที่จอดทิ้งไว้ เห็นบอกว่าวันนี้เจ้าหน้าที่พอถอพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบ และเจอจังๆเลย จังๆที่ว่าคือยาบ้า สองร้อย กว่าเม็ดค่ะ อยู่ในแคปด้านหลัง ตำรวจก็เลยบอกว่านี่ไงทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาล่อซื้อ นี่วินาทีตอนเจอเลยเหรอ
คือเขาไปงัดประตูออกมาคุณผู้ชมแล้วมันซ่อนยาเอาไว้
เอามือชี้ หยิบขึ้นมา
เรามาคนสองคนสองคน
ส่งมาถ่ายรูปไปหน่อยไป ถ่าย
ไม่เป็นไรครับหลวงหลวงตา
ถ่ายได้ได้ได้ ถ่ายเลย
คุณผู้ชมคะหลวงตานี่คือพ่อของนายฉัตรชัยนะคะคนที่หนีตายเมื่อคืนนี้และหลวงตาก็บอกว่าคือจริงๆอ่ะ หลวงตาเองก็ต้องมาเป็นพยานในการค้นรถและตำรวจยืนยันว่าเนี่ยลากออกมาก็คือยาบ้าสองร้อยกว่าเม็ดเนี่ยออกมาจากรถของลูกหลวงตาเลยหลวงตาบอกว่าคือระหว่างที่หลวงตาอยู่ตีก็อยู่นะตีก็ตะโกนโวยวายไม่พอใจหลวงตาบอกลูกป่วย
อืม อ่ะ เขาบอกแบบนี้คือตีแล้วก็ตัวหลวงตาก็พยายามจะชี้แจงว่าตัวของลูกเขาเนี่ยก็คือฉัตรชัยคนที่ถูกจับเมื่อคืนนี้เนี่ยป่วยเป็นจิตเวชแล้วถูกเพื่อนหลอกมาขึ้นรถคันนี้มานี่ฮะฝั่งขวามือเขาคุมตีมาด้วยเสร็จแล้วปรากฏว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวของหลวงตาก็ยืนยันบอกว่าเรื่องนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเท่าที่รู้คือลูกเล่าให้ฟังว่าตัวของลูกถูกเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าในหม่องซึ่งตอนนี้หลบหนีอยู่
อืม
ซึ่งเป็นคนขับรถคันนี้มานั่นแหละแล้วทิ้งเอาไว้หลังจากที่ตำรวจสกัดจับแล้วตัวลูกเขาก็วิ่งหนีสุดท้ายถูกจับฮะฟังเสียงหลวงตานิดนึง
ผมจะไปทำอะไรได้ไง
ป่วยกินยาจิตเวชอยู่ ครับผมทราบข่าวประมาณเกือบสามทุ่มแล้ว สามทุ่ม ลูกสาวคนโต คนที่เป็นครูเขาไปไปบ้านบ้านป้าที่ลพบุรีแล้วเขาโทรมาบอกโทรมาบอกผมก็งงไม่หมดไม่รู้จับรถชนไปไม่ถูกก็เพิ่ง ที่วัดมันมีงานศพพอดี เราสส สถานนี้เข้ามา คนมันก็เลยเยอะ เลยเห็นลูกจอดรถอยู่ก็
ล่าสุดฟังเสียงตีหรือว่าฉัตรชัยหน่อยค่ะตียืนยันว่าผมขับรถรับจ้างกับขายทานน้ำหม่องก็คือคนที่หลบหนีไปเนี่ยชวนผมมาลากรถผมก็มาสุดท้ายมาถึงผิดแผนจ้างไว้จะมาลากรถไม่รู้เหมือนกันว่าเอามาส่งยาเพราะจังหวะนั้นไปเจอด่านเจ้าหน้าที่เข้า
จังหวะขับรถมาแล้วมากับน้ำหม่องน้ำหม่องขับรถผมนั่งมาด้วยตอนนั้นเจอด่านปรากฏน้ำหม่องมีพิรุษน้ำหม่องขับแหกด่านมาฮะแหกด่านเสร็จตำรวจเขาก็เลยยิงให้พอยิงเสร็จก็มาทิ้งรถกันกลางทางคุณผู้ชมหนีมาหกกิโลกว่าๆเสร็จแล้วตัวของน้ำหม่องก็ไปไหนก็ไม่รู้ผมก็วิ่งหนีมาคนละทิศคนละทางเพราะผมถูกยิงวิ่งมาสามกิโลแล้วมาบอกว่าผมมาถูกประกบยิงก็คิดว่าคนร้ายมาดักปล้นจริงๆ
ได้ไงตรงนี้ผมไม่รู้ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น
แต่ถามว่าเสพเสพ
เมื่อวานเนี่ย
เสพ
เมื่อวานเนี่ยเขาจ้างเขาจ้างรถผมมา
มันเป็นบ้า เออ
พอมาถึงปุ๊บตำรวจเนี่ยยิงผมก็เลยขับหนีเพราะว่าผมเนี่ยมีปัญหากับทาง
เออ
พี่ทางน้องทางครอบครัวเขากลัวว่าเขาจะจ้างฆ่าผมจะอะไรผมผมก็เลยขับรถเนี่ยหนีผมไม่ได้เป็นคนขับผมเป็นคนนั่งผมบอกให้จอดจอดจอดแล้วเขาไม่จอด เขาบอกให้จอดหน้าบ้านหน้าบ้านคนหน้าร้านค้าเขาก็ไม่จอดยังไงก็ไม่จอดผมก็โทรหาแม่โทรหาป้าผมโทรหาพี่หาน้องผมเขาไม่ยอมจอดเขาขี่รถเนี่ยหนีเข้าไปในป่าพอไปถึงในป่าผมรู้สึกกลัวเขาผมก็เลยวิ่งหนีเข้ามาอีกทีหนึ่ง กุญแจรถอยู่เขาหมดอะไรอยู่เขาหมด
เขาเป็นใคร
เขาเป็นน้าที่เคย
รู้จัก
รู้จักกัน
รู้จักไอ้มันตำรวจตำรวจรู้ไอ้มอง
ทำไมที่เราให้เขา
เชื่อมอง
ผมง่วงนอนผมกินยาประจำผมขับรถไม่ค่อยไหว
ไม่เคยไหวรถน่ะ
ผมกินยาเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นกินยาเช้าประมาณเที่ยงเที่ยงก็หลับ
อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไปโรงพยาบาลจะได้รู้ว่ากินยาอะไรกันแน่ส่วนน้ำมองตอนนี้ตามตัวอยู่นะคะจบคดีนี้